ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโครงการ The Embrio ฉลองกรุงลาดกระบังแล้วค่ะ ไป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 ทำงานที่เรารักกันต่อดีกว่าค่ะลุย
โอเค let's go.
นะคะคุณพ่อผู้ยุ่งตลอดเวลานะคะ งานของพีคือรับโทรศัพท์นะคะ ทั้งวันค่ะ
ที่รักช่วงนี้ทำอะไรมาเนี่ยดูสวยขึ้นนะ
ยังไงปกติเขาก็สวยอยู่แล้วนะ
มันดูแบบ bright bright ดูมีออร่าแม่
อยากรู้ล่ะ
อยาก
เดี๋ยวแม่พาไปดูแม่ใช้ทุกวันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยเนาะป๊าป๊าเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่านะคะเราอยากเห็นแล้วว่าโครงการของเรานะคะ ถึงไหนเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ จริงๆอ่ะแผนของเรานะคะจะเสร็จตั้งแต่ประมาณเดือนอะไรนะป๊าป๊า
มิถุนายน
ไม่ใช่เราจะเริ่มขายใช่ไหมแต่ด้วยแผนโควิดแล้วอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อืม
ก็จะทำให้แผนของเรานะคะมันยืดยาวออกไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าเสร็จแล้วบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเรานะคะเป็นคอนเซปต์ที่บ้านยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ
อยู่ครบจบแล้วรวย
แน่นอน เย้
ที่รักช่วงนี้ทำอะไรมาเนี่ยดูสวยขึ้นนะ
ยังไงปกติเขาก็สวยอยู่แล้วนะ
มันดูแบบ bright bright ดูมีออร่าแม่
โอ้ก็ช่วงนี้ใช่ไหมเราออกแดดเนี่ยเราต้องมาดูไซต์งานแล้วเราก็แบบลูกเรียนออนไลน์แล้วต้องเรียนออนไลน์กับลูกอีกบางทีกลางคืนเราก็ดูซีรีส์เนี่ยนอนดูนู่นนี่นั่นแสงสีฟ้าเงี้ยมันทำลายเซลล์ผิวของเราทำให้เราหมองคล้ำก็ต้องมีตัวช่วยดีเป็นธรรมดาเพราะว่าคุณแม่ลูกสองยุคนี้นะคะเขาก็แบบว่าทุกคนเนี่ยก็ยังอยากสวยอยากให้ผิวมีสุขภาพดีเนี่ยตัวเองอ่ะเริ่มแล้วนะหน้าตัวเองเริ่มไปแล้วนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิแต่ก่อนโอ้โหหน้าใสออร่ามาตอนที่เจอกันแรกๆนะคะโอ้ อะไรเนี่ยนี่มันหนุ่มเกาหลี
เดี๋ยวต้องทำไงดีแม่แล้วแม่ใช้อะไรแม่บอกป๊าหน่อย
อยากรู้ล่ะ
อยาก
เดี๋ยวแม่พาไปดูแม่ใช้ทุกวันเลย นี่เลยค่ะ VERRASKIN สกินแคร์ยุคดิจิทัลที่มนุษย์แม่ต้องมี VERRASKIN Anti Melasma Concentrate Serum ช่วยลดเลือนฝ้าเก่าที่เป็นอยู่ และป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ ด้วยส่วนผสมที่มีนวัตกรรมได้รับสิทธิบัตรจากเยอรมนี ที่สำคัญนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ให้นมบุตรสามารถใช้ได้ VERRASKIN Daily Skin Protection SPF 50 PA บวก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 กันแดดยุคดิจิทัลแค่ฟังชื่อก็ cool แล้วไหมล่ะแม่ ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดและความร้อน ช่วยปกป้องและฟื้นฟูผิวจาก e-pollution e-pollution คืออะไร นั่นก็คือมลภาวะที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แสงสีฟ้าจากจอมือถือ แสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์ แสงสีฟ้าจากหลอดไฟ รวมไปถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและ Wi-Fi มีผลวิจัยว่าคลื่นเหล่านี้ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำรวมไปถึงเป็นสาเหตุของริ้วรอยแห่งวัย ซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงได้ยากไม่ oh my god แม่ต้องมา วันนี้นะคะเดี๋ยวแม่นะคะก็จะมาลงสกินแคร์ routine ให้ดูนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่จะไปทำงานนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยนี่เลยนะคะ น้องชมพูค่ะ VERRASKIN นะคะ Anti Melasma Concentrate Serum นะคะ เราจะลงอันนี้นะคะ เป็นอันดับแรกเลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อเขานะคะก็จะประมาณแบบนี้นะคะ นี่นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ เนื้อสัมผัสเขานะคะ ก็จะบางเบานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เราจะใช้แต้มบริเวณที่เป็นจุดด่างดำตรงนี้แม่ก็จะมีแบบว่ากระนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดจะทาทั่วหน้าก็ได้นะคะ จะช่วยลดความหมองคล้ำนะคะ ถ้าเกิดเราอยากทาทั่วหน้าเราก็ทาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะปลอดภัยนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ให้นมบุตรใช้ได้นะคะ จากที่ผลนะคะที่ใช้มาประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ก็รู้สึกว่าตรงนี้ค่ะ ปกติบริเวณตรงนี้นะคะ แม่จะแบบว่ามีกระเล็กๆนะคะ แบบเยอะกว่านี้เนาะแต่นี่พอใช้ไปก็รู้สึกว่ามันก็แบบว่าหายไปด้วยนะ เนี่ยค่ะ ชอบมากเลยเนาะแบบง่ายๆอยู่บ้านเนาะยิ่งยุคโควิดแบบนี้นะคะ จะออกไปทำอะไรข้างนอกก็แบบยากเนาะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีค่ะ ที่เราจะได้ดูแลผิวตัวเองกันนะคะ แต่ยังไงเนี่ยพวกแสงแดดหรือว่าพวกแบบ e-pollution ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยป้องกันอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมานะคะต่อด้วยนะคะสกินแคร์ routine ของเอนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะนี่นะคะ ที่เอใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ เป็น day cream เนาะตัวนี้เลยนะคะตัว VERRASKIN นะคะ Anti Melasma Concentrate Serum เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ไม่ได้รบกวนนะคะ การใช้สกินแคร์ของเราปกติเลยนะคะ เราใช้ตัวเซรั่มตัวนั้นเราก็ยังใช้ของเราได้ปกติเนาะก็ทาทับไปได้เลยนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าเนี่ยซึมไปแบบพร้อมๆกันอะซึมดีนะคะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรทำให้เราต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราชอบใช้เดิมอยู่แล้วเนาะอันนี้แม่ก็ปลื้มมากเลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็น eye cream นะคะ ซึ่งเอก็ใช้ตัวนี้นะคะ เบาที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ บอบบางที่สุดเลยบอบบาง ทีนี้นะคะก็จะถึงตัวพระเอกของเรานะคะ นี่เลยค่ะ น้องขาวผ่องของเรานะคะ VERRASKIN นะคะ Daily Skin Protection SPF 50 PA บวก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 นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะเราจะลงให้ดูนะคะ นี่นะคะก็เป็นครีมกันแดดนะคะ นอกจากกันแดดไม่พอนะคะ ยังช่วยกันแบบว่า e-pollution ต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมก็แบบว่าโอ้ซึมไวเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ไม่ขาวไม่วอกนะคะ ไม่ลอยนะคะ ที่ใช้มานะคะ ก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถแบบว่าทาทับเมคอัพได้เลยด้วยนะ แบบระหว่างวันอย่างเงี้ยแล้วแบบอุ๊ยหน้าเราจะโดนแดดหรือเปล่านี่ออกแดดมานานแหละก็สามารถทาทับได้เลยนะเพื่อนๆโดยที่แบบมันไม่กวนเมคอัพนะคะอันนี้แม่ก็ปลื้มมากเลยเนาะเดี๋ยวทาคอด้วยเลยนะคะ ลามไปถึงคอเลยค่ะ อันที่สำคัญที่ชอบอย่างนึงนะ คือแบบเนี่ยหลอดเขาเล็กอะหลอดแค่นี้เอง มันสามารถพกพาใส่กระเป๋านะคะ ออกไปแบบข้างนอกได้ด้วย เพราะเราสามารถใช้แบบว่าเติมระหว่างวันได้โดยที่มันไม่กวนเมคอัพนะคะกันนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสกินแคร์ routine ของแม่นะคะ แม่ขอตัวไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็รีบไปทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโครงการ theembrio ฉลองกรุงลาดกระบังแล้วค่ะ ไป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 ทำงานที่เรารักกันต่อดีกว่าไปค่ะลุย
โอเค let's go.
เป็นไงบ้างคะตอนนี้โครงการเราถึงไหนแล้วป๊า
ก็ตอนนี้เรากำลังขึ้นหลังคาอยู่ของตัวบ้านตัวอย่าง เดี๋ยวคาดว่าเร็วๆนี้น่าจะเริ่มมุงหลังคากันแล้วล่ะ
แต่บ้านของเราเป็นอะไรมั่ง
ก็จะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นจำนวน 16 ยูนิต มีคลับเฮาส์มีสโมสร แล้วก็มีสวนส่วนกลางให้กับลูกบ้าน
ตอนนี้นะคะก็เริ่มขึ้นชั้น2แล้วเนาะขึ้นหลังคาแล้วนะคะ ก็โอเคเป็นไปตามเป้าหมายไหม
ใช่ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่
อยู่ในเกณฑ์อยู่เนาะค่าแค่นี้หน่อยไม่เป็นไรเนาะ
ใช่
ไปค่ะเราไปดูงานส่วนอื่นกันต่อนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะคุณพ่อผู้ยุ่งตลอดเวลานะคะ งานของพีคือรับโทรศัพท์นะคะ ทั้งวันค่ะ
คือใกล้สระว่ายน้ำใช่
ป๊าป๊าเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูส่วนที่เป็นคลับเฮาส์ของเราหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ นี่เป็น co-working space ของเราครับ แล้วก็สวนส่วนกลาง
อ๋อ นี่เป็นสวนส่วนกลางแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นซุ้มประตูทางเข้าของเราเอง
ทางเข้าของเราโอเคไหนเราไปดูกันดีกว่าเรามีอะไรอีกบ้างใช่คะ
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของเรา
อ๋อนี่เป็นสระว่ายน้ำเหรอคะ
ใช่
ด้านนู้นคืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นห้องออกกำลังกายครับผม
อ๋อเป็นห้องออกกำลังกายโอเคครบเลยเนาะโครงการเรานะคะ มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีสวนนะคะ แล้วก็มี co-working space ด้วยค่ะเรียกว่าครบจบเลยนะคะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงที่เขาบอกตัวเองอะ VERRASKIN Daily Skin Protection SPF 50 PA บวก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 เราสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยมันไม่เป็นคราบขาว
อืม
อ่ะฝากซื้อหน่อย
โอเค
เนี่ยตัวเองก็ทาได้เลย ไม่กวนเมคอัพระหว่างวันด้วยนะไงดูดิมีคราบไหม
ไม่มี
เออ
โอ้ดีอ่ะ
อยากลองไหมล่ะ
อ่ะลองเลย
เป็นไงกลิ่นหอมไหมคะ
หอมมาก
เออเนื้อเป็นไงบ้าง
โหเบานะ
หนักหน้าไหม
ไม่
ปกติผู้ชายไม่ชอบใช้ครีมแดดเพราะมันหนักหน้าใช่ปะ
มันเหนอะหนะ
เอออะไรนี้เหนอะหนักไหมเนี่ย
ไม่นะ
เออเพราะว่ามันโอเค
เออโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตรวจงานเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
โอเคไปเดี๋ยวเรารีบกลับกันเลยค่ะเราต้องรีบกลับไปทำกับข้าวให้ลูกกินกันอีกนะคะเจอกันที่บ้านเลย้ค่ะ
เย
ตอนนี้นะคะเราก็กลับกันมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ขอตัวเนาะไปอาบน้ำทำความสะอาดชำระร่างกายกันก่อนนะคะเพราะเราออกไปข้างนอกมานะคะ ก่อนที่จะเจอเด็กๆเนาะเราก็ต้องทำความสะอาดร่างกายกันก่อนนะคะ แล้วพบกับรายการ
แล้วแต่แม
ใน EP ถัดไปนะคะ
่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดไลค์ป๊า
Subscribe แล้วก็หัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบายยังไงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปตามหานะคะเวอร่าสกินนะคะ
เวอร่าสกิน
เดี๋ยวแม่นะคะจะขึ้นนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมรีบไปตามกันเยอะๆนะคะ อันดาวนี้เรามาทำอะไรกันคะลูก
ไข่สามสี
ม้วนอะไร
เหมือนไส้กรอกค่ะ
โอเค เริ่มกันเลยไหมคะ
Let's go
อันดาวอยากต่อไข่เองไหมคะ
อยากให้ช่วยนิดหน่อยค่ะ เพราะยังไม่รู้วิธีต่อไข่ค่ะ ไม่งั้นต้องปกปกตรงนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่สอนให้นะคะวิธีการโป๊ะๆเนี่ยก็จะโป๊ะกับขอบเขานี้นะคะ
ใช่
หนูโป๊ะเอง
ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ
โอ้ยยังได้อยู่ค่ะยังรอดอยู่ค่ะยังรอดอยู่ค่ะ มาแล้วนะคะนี่นะคะ วิธีการเจียวอย่างนี้ค่ะลูก
อ้าว
นี่อย่างนี้
หนูยังไม่เห็นรู้เลย
โอเคไหม อ่ะทำเลยค่ะ โอเคอ่ะไปนะคะเราก็จะใส่ผักนะคะ มีอะไรอันนี้อะไรคะเนี่ย
มีแครอทแล้วก็ม
ข้าวโพด
ี
อันนี้ต้นหอม
ข้าวโพด และใช่ค่ะ
รู้จักป่ะต้นหอมอ่ะ
รู้จัก
เราจะใส่ลงไปเลยนะเราไม่ใส่หมดค่ะเราแบ่งใส่บางส่วนโอเค <laughs>
แม่จ๋าหนู ยังกับซุปเลย
คนอีกรอบนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นออกมาแล้วค่ะกระเด็น ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการทอดไข่หรือทำไข่ม้วนนะคะอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเนาะเพราะเป็นเรื่องของอะไรคะนา
แต่น่ากลัวของหนู
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะตอนนี
โอ้เคค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เราจะเริ่มใส่ไข่ลงไปแล้วนะลูก
ใครอยากใส่ไข่เหรอคะ
แม่ต้องเป็นคนใส่เองค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันร้อน
ใช่ค่ะถ้าสำหรับหนูนะคะไม่เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเราก็จะเอาไส้กรอกนะคะวางลงไปใช่ไหมคะลูกแล้วเราก็จะม้วนม้วนม้วนพี่เขาดูสิว่าเราจะม้วนสำเร็จไหมใช่ไหม
ใช่แล้วอาหารตูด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 
มาเอาลงไปแล้วนะ
วู้น่ากลัวจังเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะพี่เขาอยาก อยู่มาขอเวลานอกไปตัดกันไก่แป๊บหนึ่งนะคะโอเคนะคะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราให้น้องอันดาตีเองนะคะเมื่อกี้นี้ จะสำเร็จไหมเนี่ย จริงๆเราต้องมีเจ้าอีกอันหนึ่งมาช่วยนะคะแต่ว่าเราไม่มี น่ากินไหมป๊า
หอมมาก ท้องร้องเลย
แม่จ๋าเอาไปด้านหน้าได้ไหมอ่ะ
น่ากินจังเลยได้เลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปแบ่งมากับกงกับดัน
ได้เลย
เดี๋ยวให้ดันลองกินชิมนิดหน่อยๆใช่ไหมแม่เนาะ
ได้เลยค่ะ
เพื่อจะไม่แพ้ไข่เจียว
นี่นะคะที่เหลือเราก็จะแบบพลิกๆนะคะให้เขาแบบ
ขอลองทำบ้างได้ไหมอ่ะ
เหลืองๆทั่วๆไม่
แค่จับกระทะ
เอาจากกระทะได้แต่ว่าอันนี้เลยไม่ได้ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จแล้วนะคะไข่เจียว3สิ่งห่อไส้กรอกเป็นไงคะดา
สวยมากเลยค่ะ
น่ากินไหม
น่ากินมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาหั่นกันดูดีกว่าเนาะลองหั่นดู
คุณมดชิวๆคุณมดนี่ไม่ใช่อาหารเย็นของคุณมดนะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวคุณมดมากัดกินค่ะ
โอ้โห โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกันก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ย
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วก็กดหัวใจ